จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงเฮ้ยไม่ใช่ละครับผม <laughs> เหตุใดเจ้าถึงช่างเงียบเฉย ผ่านเลยหลัก กระจ่างฟ้า อะไรก็ไม่รู้ไม่อ่านแล้ว มาเร็วเกิน ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Sand อีกแล้วนะครับผม ตื่นเช้ามาก็หิวข้าวเลย อร่อยหิวน้ำด้วย อะไรคนจะสงสัยนะผมว่าเฮ้ย พี่มึงมาโผล่ที่เอซิสนี่ได้ไงวะ แล้วมึงได้อะไรมาเพียบเลยเนี่ยได้ทั้งคัมภีร์โบราณ อะไรของมึงเนี่ย ภายแล้วมึงยังอยู่ที่เอ่อที่ไฮยีน่าอยู่อยู่ไม่ใช่หรอทำไมมาโผล่ตรงนี้ได้ คืออยากจะบอกว่า มันอัดไม่ติด ใช่ครับทุกคน มันอัดไม่ติดฮะ ไม่รู้มันเป็นอะไรครับทุกคนก็คือผมอัดไปแล้วเว้ยแต่มันดันไม่ติดตอนท้ายผมนี่ตึ๊บเลย ปวดมันสมองจริงๆเลยนะครับผม แล้วก็ คลิปใน part ที่สองครับผมก็หายไปด้วย ผมนี่ก็เงือบอีกเหมือนกันนะผม ก็เลยอ่ะโอเคเอาคลิปใน part นี้มาลงแทนอะไรกัน ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าในเรื่องมันยังไม่ต่างกันมากเนาะ ตอนนี้ผมเราก็ได้มาโผล่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เราไปตรงวัตถุโบราณมา อ่าเดี๋ยวจี้ดูแผนที่นี่ เราไปตรงที่วัตถุโบราณมานะครับผมคือตรง ตรงไหนวะตรงนี้เออ เราเดินจากโอเอซิสนี้มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตรงไฮยีน่าของเราใช่ปะ อันนี้ก็เป็นตรงอันนี้เราไปมาแล้วนะผมแต่ตรงนี้เราอยู่ตรงไหนไม่รู้นะผมผมนี่ผมวิ่งมามั่วๆเนาะ แล้วก็มาโผล่เพราะว่าตอนกลางคืนมัน มันหนาวผมก็เลยหาที่ตั้งแคมป์ก็คือโอเอซิสนั่นเอง ก็เลยรีบวิ่งมานะครับผมแต่ไม่รู้มาโผล่ที่ไหนเหมือนกันนะ กินมะพร้าวก่อน <laughs> เฉาะไป อืม อร่อยไหมเว้ยหลุดมือ มือไม้ไม่ค่อยจะดี อร่อยอ่ะ เอ้ยนี่ครับผมวันที่สี่แล้ว ตอนนั้นมันอยู่อยู่วันที่อะไรนะที่สองปะหายไปหนึ่งวัน <laughs> ไม่เป็นไรผม ก็ได้เหมือนกันนะ กิน อืม อ่า อร่อยกินน้ำด้วย อืม เติมน้ำด้วย อ่าเราต้องสร้างเป็นไอ้ตรงนั้นก่อนเขาเรียกว่าที่อะไร marker นี่ไงประดิษฐ์ เอ้ยครีมกันผิวนี่เราก็ต้องทำนะเนี่ย ทำไว้เลยแล้วกันต้องใช้ต้องต้องใช้ผมบอกว่า เราอยากจะออกเดินทางกันต่อนะเพราะว่าอุ้ย คานาปา อะไรคือต้นคานาปา ต้นกัญชาเหรอเฮ้ยไม่ใช่ละ ฮะ เฮ้ยนี่ไงดอกตูมโอ้โห อย่าบอกนะนี่คือ นี่คือ ผมว่าใช่แล้วล่ะ ต้นกัญชงแน่นอนเลย ที่เอามาทำผ้าได้อะ เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยได้ต้นกัญชงมา อ้าวเวรละ เมื่อกี้เราผลิตอ๋อเย่เจอละยา นึกว่าหายไป โอเคเราปักตรงนี้ก่อนปุ๊บ ดูในแผนที่อ๋อเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีโอเอซิสด้วยนะครับผมทุกคนเราปักไว้ก่อน อ่ะมีโอเอซิสด้วยหนึ่งที่แล้วเราก็เลย อือตอนนี้นะผมผมต้องการนะผมไปเจอมาละ ต้องการตามหาอูฐ ใช่ใช่ใช่คือเราต้องการอูฐมากนะครับผมแล้วก็ ของเราก็ เยอะพอสมควรนะฮะตอนนี้ เฮ้ยของเริ่มเยอะแล้วอ่ะต้องเก็บผลไม้ก่อน มะม่วงเหรอ เฮ้ยมะม่วงนี่ก็น่าสนนะครับผมเอาไปปลูกได้นะจริงๆอินทผลัมเนี่ย ไม่น่าเก็บมาเลย น่าไว้บ้านอ่ะ เออคงหวงตามากเลย นี่ก็เป็นน้ำนะผมอันนี้ก็จะเป็น เสาหินโบราณสถานอะไรสักอย่างเอ้ยผมอยากได้อูฐนะมันอูฐมันสามารถขี่ได้ไว้ทุกคนเปิบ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  เอ้ยนี่ครับผมเจออีกแล้วต้นกัญชา ผลไม้ทะเลทราย เราเจอของเยอะมากเลยอะตอนเนี้ยอยากได้อูฐอะ มันใส่ของได้ด้วยนะแต่ไม่รู้ใส่ไงเหมือนกันแต่มันใส่ได้อะ โอ้ยฟาร์มรัวๆผมต้นอันนี้ มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยแถวนี้มีต้นกัญชงกัญชาเยอะเหมือนกันนะครับผมเอาไว้ทำเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวไว้เอาไว้ดูด <laughs> ต้นมะม่วงอ่ะเก็บปะ เอ้ยอี โอ้โหมันวิ่งไปแล้ว กำลังจะยิงเลยอืม เอาจริงนะนี่ของเราแน่นว่ะทุกคน ทำอะไรดีวะ อ้อเคียกละทำครีมกันแดดไว้เยอะๆดีกว่า ครับ ครีมกันแดดไว้สองอันเลย นี่ประดิษฐ์ไว้ เราก็จะวางช่องนึงแล้วเราก็ สามารถนำ เนื้อของเราเนี่ย ไปได้ด้วย อืมเปิบเราก็เอาเนื้อมา เออฐานช่างมันแล้วกันคือนี่เหมือนเป็นจุดพักเฉยๆนะเอาจริงๆอุ้ย ทำไมสัตว์เดินไปทางนู้นน่ะเฮ้ยทุกคนเขาว่ากันว่าในทะเลทรายอ่ะเวลาสัตว์เดินไปทางไหนอ่ะแสดงว่าทางนั้นมีแหล่งน้ำนะเว้ย ได้เวลาล่ะ ที่เราต้องไป ตามมันไปครับผม ปึ๊บยิงโอ้หนึ่งมัด โอ้ไม่โดนว่ะ เฮ้ย นี่มันแม่นไปทีนึง ผมว่าเราลองเดินตามพวกมันไปดูไหม โอเคเราลองไปทางนี้ดูนะผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเจออะไรดีๆก็ได้เราขอวิ่งแซงหน้ามันไปแล้วกัน เจอกันที่นู่นนะน้อง เพราะว่าโดยทั่วไปนะผมสัตว์ในทะเลทรายเนี่ยมันต้องเดินตามหาเขาเรียกว่าอะไรอะแหล่งน้ำแหล่งที่อยู่อาศัยนะผมอาหารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ แต่นี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ลองเดินไปก่อนอุ๊ย ลืมผมลืม ลืมบริโภค ยากันแดดเอ้ยยากันแดด ครีมกันแดด โอเค อุณหภูมิมันน่าจะร้อนขึ้นไปกว่านี้นะ เอาจริงนะที่ผมไปเดินเดินมาเจอตรงนี้ได้อะก็ก็ก็ดวงนะผมเดินมามั่วๆนะแต่มาเจอเองนะผม สุดๆเลยครับผม อุ้ย ไอ้ตรงนี้มัน ตรงนี้แน่ๆเลย ที่หมาป่าอยู่ฮะ ใช่แน่ๆ พีระมิด What เฮ้ยทุกคนเราเจอพีระมิดกลางทะเลทราย ไปดูแป๊บ ถ้าเข้าไปเราจะตายไหมเนี่ย จะมีเป็นหมื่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 นตัวอยู่ในนี้ปะเนี่ย ผมกลัวจริงๆนะเนี่ย ของยิ่งเยอะๆอยู่ อุ้ยทุกคนทางเข้าอลังการมากเลย เฮ้ยน่าเข้าไปเนี่ย แต่เลยไม่พร้อมว่ะ ยังไม่มีชุดกงชุดเกราะไม่มีอาวุธอะไรเลย มีแต่ธนูอันเดียวโง่ๆ ให้ตายถึงจะให้ไปเหรอ ไม่เอาอะโอเคครับผมเดี๋ยวเรางั้นเรา mark ไว้ก่อนแล้วกันว่า ตรงนี้มันคืออะไรนะครับผม ปึ๊บ เดี๋ยวทำที่ mark แป๊บคราวที่แล้วก็เจอไอ้ตัวตะขาบนะ อ๋อเขาว่าผมว่าต้องข้างในต้องมีอีกเป็นยี่สิบสามสิบตัวแน่ๆเลยครับผม อยู่ตรงนี้โอเค พีระมิดอยู่ตรง ตรงนี้แล้วกันกะระยะเอานะครับผมตรงนี้โอเค เลยทิ้งครับผม go to ต่อ เออแล้วแหล่งแหล่งนงแหล่งน้ำมันอยู่ไหนเหรอ โอ้โห กินน้ำก่อนอยู่น้ำแล้วครับผม อะไร เรียบร้อยครับผม ทุกคน หลงทางละผมอะเมื่อ อี พี ก่อนก็หลงทางอย่างนี้แล้วผมแต่ไม่ได้อัดไว้เนาะหลงทางเดินมั่วเลย แต่ดันไปเดินไปเจอโอเอซิสเฉยๆก็เลยโชคดี แต่เรามีโชคถ้าจะไม่ดีครับผมแต่มันโล่งอย่างนี้ ไม่เห็นเจออะไรเลย โอ้ my god โอ้โหมีแต่ทะเลทรายขาวโพลนเนี่ย อืม อย่านะไอตัวตะขาบอย่าตามมานะ เราเจอตัวอะไรเดินอยู่ มันเดินไปไหนไม่รู้ช่างมันละกัน หลักการที่บอกว่าเดินตามสัตว์นี่ อาจจะใช้งานไม่ได้เนี่ย สัตว์แม่งเดินมั่ว <laughs> เดินไปเรื่อยเลย เอาทุกคนซวยละ เรามาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ยทำไมทะเลทรายมันเริ่มไม่เป็นสีขาวแล้วอะ มันเริ่มเป็นสีแดงๆแล้วอะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนที่สูงอุ้ย เจอไฮยีน่า กำลังเดินไปไหนจ้าน้อง อุ้ยทุกคนมันโอ้โหมันว่างเปล่าเลยมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย แล้วอยู่ตรงไหนของแผนที่ละ เดี๋ยวขอดูแป๊บ มาอีกแล้วผม อือหือ เดี๋ยวอาวุธเลยผม ไม่พักเลยนะ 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 อยู่ไหนจ๊ะ น้องสาวไหนจ๊ะน้องสาว เพราะมันต้องเดี๋ยวมันมันต้องวิ่งมาหาเรา เชื่อมปะ เฮ้ย ตรงนู้นเราเจออะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะเป็น อ้าว ทุกคนเราเจอโอเอซิสตรงนี้ก่อน ดีแล้วผม เข้าไปพักก่อน เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นก็มีว่ะ เฮ้ยน่าสนน่าสนตรงนู้นน่าสนมากตรงนี้สัตว์ก็อยู่เยอะนะเนี่ย เหมือนเป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะ อือหือเหมือนเป็นแอ่งน้ำเล็กๆนะครับผมอุ้ยมีไฮยีน่าด้วยเราหลบได้ไหม มันจะทำอะไรเราไหมอะไม่น่าทำนะ เฮ้ยมีสัตว์ด้วยอู้เป็นเหมือนโอเอซิสเล็กๆเลย เราต้องไปทางนู้นนะฮะจำไว้ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นผม mark ไว้ก่อนดีกว่าทางนู้น <laughs> เดี๋ยวลืมนะครับผม โอเคเดี๋ยว mark ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวลืม มันมาแล้ว ทุกคนมาแล้ว เออเดี๋ยวค่อย mark แล้วกัน หลบก่อน <coughs> หลบก่อน มาเร็วจริงๆไหนวะอ้าวไฮยีน่านี่หว่าไม่ใช่ เอ้า ใครทำร้ายเราเมื่อกี้ไปไหนละ ประดิษฐ์ก่อนครับผมครับก่อน ไปไหนไล่ตัวนั้น โอเคอยู่ตรงนี้อ้าวเราจะไปทางนี้เหรอ ไม่โอ้โหชอบมาแบบไม่ให้สู้ไม่เสียงนะเราอะ เดี๋ยวพี่ขอกินอาหารแป๊บนะน้อง เดี๋ยวเจอกัน โผล่ใหม่ดิโผล่ใหม่ดิ เล็ง ไหนอยู่ไหน อือ นี่ไงนี่นะสองเม็ด มาออกมา ให้จริงมาตัวตัวกันเลยมามาตัวตัวกันเลยน้องมาตัวตัวกันเลยมามามา come on พี่พร้อมเสมอ มาแล้วผมเอ้ยอีแมลงนี่ก็ตามเราอ่ะ มาแล้วผมมาแล้ว มันมาแล้ว <coughs> วิ่งก่อน <coughs> หลบ กระโดดหลบ หันกลับไปยิง หันกลับไป ยิง หลบมา จูโอไซ อุ้ย ตายทีดิ เออ กว่าจะตายนะครับผม อุ้ยเราได้กระดองมันมา อุ้ยที่เราเต็มแล้ว <gasps> กระเป๋าเต็มครับผม ช่องมีไม่พอจริงๆว่ะเออช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราเก็บขวานแล้วกัน อ้าว ขวานพี่อะน้อง น้องขวานอ๋ออยู่นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็ ทำการ กินอาหารนะผมอุ้ยอุ้ยมีต้นกล้วยด้วยอุ้ยตัดต้นกล้วยได้ด้วยแต่ไม่ตัดดีกว่าเก็บไว้ อุ้ยมีกล้วยด้วยมีกล้วยด้วยอุ้ย ดีเลยผมดีเลย อาหารโปรตีนชั้นยอด ตอนนี้เราแวะพักแค่ตรงนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับผม ไปผมวิ่ง ตอนนี้เราเอามาพักเฉยๆเนาะ แล้วก็ของตัวตรงไอ้ ไอ้ตะขาบเราไม่เก็บแล้วกันเพราะว่าช่องเราเต็มว่ะ อยากหาพื้นที่สร้างบ้านเร็วๆนะ แต่ก็อือหือ แต่ก็อยากได้อูฐเร็วๆเหมือนกัน <laughs> สร้างบ้านก็สร้างไม่เสร็จนะผมใน อี พี แรกของเราขี้เกียจสร้างไม่เสร็จเลย <laughs> เฮ้ยตรงโน้นก็มีอะไรแป๊บๆแต่ตรงนี้ก็มีอะไรแป๊บๆเราไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมปึ๊บตรงนี้คือ ซาก โบราณสถาน ที่มีแมงป่อง แมงป่องเหรอแมงป่องเหรอ เก็บก็ผมเอาไปทำยาได้ เออเก็บก่อน เหมือนเป็นซากเล็กๆนะเอาจริงๆอุ้ยอุ้ยมีกล่องด้วย <gasps> มีแร่ด้วย แต่เราเก็บไปไม่ได้ เราขอ mark ไว้ก่อนได้ไหม ว่าตรงนี้มีมีกล่องด้วยแต่เราไม่สามารถเก็บไปได้ เออ mark ไว้แป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคเราได้ที่ mark แล้วนะครับผมปึ๊บ แล้วเราก็ mark ตรงไหนตรงนี้คือทางที่เราจะกลับไปใช่ไหมแต่เราไม่ไปเราจะไปทางนี้ นี่จะออกมาตรงนี้เว้ยนี่ mark ไว้ตรงนี้นะผมปึ๊บโอเค โอเคเราลื้อ เราก็ go to ฝั่งนี้ผมอุ้ยจะมืดแล้ว โอ้โหจะไม่ทำอะไรครับผมวันนี้ คือมาถึงก็จะมืดแล้ว เอ้ยทำไมผมวิ่งไม่ออกวะทุกคน เอ้ยผมวิ่งไม่ออกอ่ะ เอาทำไมอ่ะ เฮ้ยงงผมวิ่งไม่ออกว่ะ มีมีน้ำหนักเกินด้วยเหรอ ไม่น่ามีนะ เฮ้ยยิ่งขึ้นเนินแบบไม่ไปเลยอ่ะ เอ้ยผมงงว่ะทุกคนผมเป็นอะไรวะ <laughs> ทุกคนตัวผมเป็นอะไรมันวิ่งวิ่งวิ่งไม่ออกอ่ะ นี่มันมันวิ่งไม่ออกอ่ะงงว่ะ อ้าวออกละ เอ้า อะไรของมันเมื่อกี้วิ่งวิ่งไม่ออกงงเลย ทุกคนเราเจอโอเอซิสด้วย ที่ใหม่แน่เลยเออขอพักก่อนแล้วกันพักแรมตรงนี้กันกัน คือแบบเมื่อกี้ผมพยายามวิ่งเว้ยพยายามหาทางให้แบบ เราจะวิ่งได้อ่ะ <laughs> ให้ตายเถอะวิ่งไม่ได้ฮะ ผมได้แบบมันอะไรครับนี่มันวิ่งไม่ออกวะ ตกใจหมดเลยว่าเป็นอะไรนะว่ากระเป๋าหนัก เราก็มาถึงโอเอซิสตรงนี้เราพักที่ก่อนแล้วกัน เราเติมน้ำก่อน นี่ใช่น้ำใช่ไหมเนี่ย มันใช่น้ำใช่ไหม ใช่แล้วแหละ แต่ไม่เติมไม่ได้ อ่าโอเคเติมไปละ กินน้ำ อืมอร่อยเชีย โอเคเติมน้ำด้วยนะผม โอเคเราสร้างแคมป์ไฟไว้ตรง ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะผมเออนี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคเราครับแคมป์ไฟก่อนนะผม จุดแคมป์ไฟก่อนครับผม ใส่ฟืน ไม่ฟืนอ่ะใส่กิ่งไม้ก็ได้ เราก็ย่างเนื้อด้วยนะครับผมนี่ อร่อยอุ้ยเก็บฟืนแป๊บไปเก็บผลไม้ด้วย นี่เราได้ผลไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไรมะม่วง ไม่ได้แล้วอ่ะกระเป๋าเราเต็มอ่ะ เก็บกล้วยแล้วกันเรากินกล้วยแล้วกัน เราต้องสร้าง shelter นอนปะเนี่ย เออไม่นอนก็ไม่ได้อีกแหละ ใช่ปะ เราจะไม่นอนหรอคืนนี้อุ้ยอ๋อนี่ไงเราได้ปลดล็อกเกี่ยวกับอ่า ครก แล้วก็ อันนี้คือไอ้ดินเผาปะ เครื่องปั้นดินเผาอะเออ ใน อี พี ที่แล้วนะเพราะเราไปตรงตรงนั้นมันได้บูปินมาด้วยครับผมมันเป็นแบบ เราไปเดินไปเจออารยธรรมเนาะ เออแล้วก็หลายคนยังไม่ได้ดูเนื้อเรื่องนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเนื้อเรื่องเลยดีกว่า อ่ะใช้เวลานี้ดูเนื้อเรื่องครับผม ดูเนื้อเรื่องกันครับผมอ้าว ฟืนหมด เออช่างมันดูเนื้อเรื่องผมไป เปิดนี่
It never started.
มีเนื้อเรื่องให้ดูนะครับจุดเริ่มต้น
It was always there.
มันอยู่ที่นี่มาตลอด
A menace from below, as old as our desert.
ภัยร้ายจากเบื้องล่างเก่าแก่พอๆกับอันที่คนอยู่มานะครับ
Here, thirst and hunger drive all creatures.
ที่นี่ทุกอย่างขับเคลื่อน ด้วย ความหิวกระหาย
But them,
แต่พวกมัน
they crave
พวกมันโหยหา เลือดเนื้อ
blood and flesh.
เหมือนกับแบบว่า เขาบอกว่าไอ้ตัวพวกนี้มันอยู่ที่นี่มานานกว่า พวกนี้อีกมั้ง
We learned to coexist,
เราเรียนรู้ที่อยู่ด้วยกัน
fighting.
ต่อสู้กัน อ๋อ
We fought for millennia.
เราต่อสู้กันมา นานนับพันปี
They would never stop.
พวกเราจะ หยุด
They needed us to feed.
อ๋อไม่หยุด เพราะ ว่าเราไปจะกินเราไปหานะครับผม
And the more they fed, the more their number
แล้วยิ่งกินมันพวกมันก็ยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
grow, endangering the very existence of our kind.
เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของพวกเรานะครับผม โน เนี่ยอันเนี้ยผมไปเจอในใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออโบราณสถานมานะครับผม โอเคผมเราตัดต้นปาล์มมันก่อนเนาะ โอเคโอเคเก็บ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  หมดยังหมดแล้วโอเค เราก็มาหาไฟครับผม แล้วเราก็ทำการ ครับโอเคประดิษฐ์ได้ครับผมเดี๋ยวเราสร้างที่พักแล้วเราก็ save แล้วก็นอนกันดีกว่า เฮ้ ให้ตายเถอะ โอเคได้แล้ว เก็บมา แล้วเราก็ save อ้าว กดนอนเฉยเออนอนนอนนอนไป เหตุใดความล้มเหลวต่อแดนสวรรค์จึงยากจะแยกจากความบ้าคลั่ง สิ่งต่างๆไม่ทำให้ข้าเป็นสุขโลกที่เปลี่ยนใหม่ อะไรไม่รู้ผมโอ้ ก่อนอะไรก็ไม่รู้ตึบเลย อ่านก่อนเหมือนอ่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคเสร็จแล้วเรา save ก่อน กด R เพื่อ save นี่ จากนั้น เอาเนื้อที่ย่างไว้ผม ไม่มีที่เก็บ เวนละ เนื้อสดๆเราเอาเออเราทิ้งค้อนไปเลยก็ได้ผม ไม่จำเป็นหรอกค้อนอะเอาไว้ที่บ้านดีกว่า โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ ลืมละอ่ะยังไม่ได้ mark เหรอ เดี๋ยวขอ mark แป๊บ โอเค mark เราอยู่ตรงนี้นะผมโอ้ เราเดินไปตรงนี้ได้ไงวะ ไอ้ตึ๊บเลยเนี่ยเดินไปตรงนี้ได้ไงเนี่ย เราจะต้องเดินออกไปทางนี้ผมเพราะว่าเราจะต้องไปแถวๆนี้เนาะ ทางนี้ทางนี้โอเค go go อ่ะกินน้ำ วันที่ห้า ก็คือวันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยผมสำรวจอย่างเดียว ก้อนหิน โอ้ช่างมันผมไปเราทางนี้กันเถอะ go เป้าหมายวันนี้ผมอยากเจออูฐสักตัวหนึ่งนะผมเพราะว่า อยากลองขี่มันดู <gasps> หรือไม่ก็หาโอซิสที่มีสัตว์มากินน้ำอ่ะ ไม่ใช่โอซิสอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้ก็เกิน แค่ไม่มีอะไรให้เลยนะฮะมีแค่ อาหารจากพืชนะครับผม ต้นไม้เราปลูกไว้ใน อี พี หนึ่งนี่ โตแล้วมั้ง ตัวนั้นคืออะไร ไม่รู้ไกลเกินไม่ไปแล้ว เฮ้ยแต่เอาจริงไอ้ครีมกันแดดนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมช่วยได้เยอะเลยอ่ะ หึ นั่นคืออะไรอ่ะ ทำไมสีแปลกๆของเพื่อนนะผม ตรงนี้เหมือนเคยเราเคยมาพักกันนะโอซิสตรงนี้ปะเนี่ย เอ้ยผมว่าใช่โอซิสตรงนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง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 ปัก อ้าวผมเก็บ ทุกคน <laughs> ผมเก็บขอนมาว่ะไม่ได้เก็บขวานมา จะบ้า โอ้โห เก็บมาทำไมครับเนี่ย โอเคเราลอง mark ดูก่อน เฮ้ยไม่ใช่โอเอซิสแห่งใหม่เฮ้ยมันคือโอเอซิสแห่งใหม่ไว้ทุกคน อ่ะแล้วฝั่งนู้นก็คือที่แห่งใหม่เหรอ เฮ้ยเจอแห่งใหม่เดี๋ยวเจอแห่งเก่า อ่าฮะ เฮ้ยมีสัตว์อยู่ด้วย กว่าจะเจอที่ที่แบบเหมาะที่จะแก่การสร้างบ้านสักนิดนึง เอ้ยไอ้แบะเอ้ย อ้า เราเจออูฐด้วยอุ้ยเรื่องนี้สัตว์เยอะว่ะคุณสามารถฝึกอูฐได้โดยให้อาหารมัน เจอสัตว์เยอะว่ะให้อูอาหาร อ๋อกด R กด R R เพื่อให้อาหาร อ่าให้อาหารแล้ว แล้ว มาอีกแล้วผม ไอตัวนี้มันก็ไม่เลือกเลยนะผมมาอีกแล้วผม อือหื แล้วแล้วไงต่อ ไม่เห็นขี่ได้เลย ขี่ไงอะโดดขึ้นเหรอ ไม่เห็นได้เลย เราต้องโดดขึ้นตรงนี้ ชูปุ๊บ นี่เหรอ ขี่ยัง ขี่แล้วแหละ <laughs> ใช่ปะเนี่ย อ่ะ บังคับ แต่บังคับอะไรไม่ได้นะ แสดงว่ายังไม่ได้ขี่เนี่ย มันต้องบังคับได้ดิ แต่เราก็เจออูฐนะ เอาจริงๆ อุ้ยก็ดีเหมือนกันนะ อ้าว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  มันวิ่งไล่อะไรกันนะ อันนี้เอ้ย อ๋อ มาละ ลูกพี่ใหญ่มาละ มาดิไอ้หนู มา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 ตรงนี้ มาใกล้มาใกล้ ขอใกล้กว่านี้ ขอใกล้กว่านี้น้อง ขอใกล้กว่านี้น้อง ไม่โดน อืม อ่ามันขึ้นได้ ชิบหายละ ขึ้นได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรอูฐเราเปล่า มาอีหนูโดนจุกไปหน่อย โดนจุกไปหน่อย อุ้ยไม่โดน อือหือ โดนจุกขึ้นตรงนี้หน่อย ได้แล้ว อุ้ยต้องต้องจุกครับต้องจุกจุกจุกมัน อยู่ไหนเฮ้ย อูฐ <laughs> อย่ามาบังพี่ อย่ามาบังพี่ พี่กำลังสู้รบอยู่ อุ้ย ไออูฐทำไมอูฐมันทำร้ายเราอ่ะ เอาเออยิง เรายิงโดนอูฐมันจะทำร้ายเราเหรอ ใช่ปะ อุ้ยจะจะตายจะตาย จะตายจะตายให้ตายเถอะ อุ้ยอย่า ลงน้ำละ โอ้โห เกือบตาย กินอาหารก่อน กินน้ำด้วย ไอ้เมื่อกี้อูฐมันทำร้ายเราด้วยอ่ะ บ้าบอเอ้ยอ๋อเหมือนเราไปยิงโดนอูฐงี้ปะ มันเลยทำร้ายเรา ลูกดอกเก็บคืนก่อนโอ้รอบนี้ไม่ไม่แม่นเลยครับผม ดีไม่ค่อยจะโดนเลยอ่ะ แล้วอูฐตัวที่เราให้อาหารไปไหนล่ะ ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ เออกบ ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ เออ ตัวไหนวะที่เราเคยให้อาหาร เออเอาตัวนี้ก็ได้งั้นอะสีแดงนี่แหละมา น้องพี่จำน้องไว้นะอย่าหนีไปไหนนะเดี๋ยวพี่จะกลับมาให้อาหารอีกนะผมว่ามันต้องให้เรื่อยๆแน่เลย ให้ทีเดียวมันไม่ติดแน่เลย ต้องให้แบบให้แล้วก็ให้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวเรารอนะผมรอให้อาหารอูฐกัน ดีกว่าเฮ้ยไอ้แมลงเนี่ยมัน รังควานเราจริงๆเลยแมลงเนี่ย ทำไงวะถึงจะไม่รังควานเราวะนี่มันตามเราเว้ย ว่าเราต้องคราฟอะไรมาสักอย่างหนึ่งก็ล่ะ คบเพลิงปะ นี่ไง มันช่วยขับไล่แมลงวันและแมลงอื่นๆโอเคมา อยู่ไหน แมลงวันและแมลงอื่นๆนี่แมลงวันและอื่นๆใช่ไหม เผาเผา ต้องเผา เผา ไม่เห็นไล่เลย มันก็อยู่เหมือนเดิม อ๋อ นี่ไงมันจะไม่เข้าใกล้เรานะผมมันจะหนีจากเรา เออ หนีไป หนีไปไอ้หนู ไปหาอูฐเราก่อน อูฐเพื่อนรัก ตัวสีเลยนะ ตัวสีแดงปะ ตัวนี้ปะ น่าจะใช่นะตัวนี้ หรือตัวนี้วะ อ่ะให้อาหารให้หมด เอ้ยตัวนี้ ตัวนี้ให้ไม่ได้แสดงว่าเราเคยให้ไปแล้ว เนี่ยสามตัวแหละ ต้องเป็นของเราสักตัว <laughs> นี่ไง เห็นไหม บอกแล้วมันต้องเป็นของเราสักตัวครับผม ได้แล้วผมอูฐ เป็นไงแล้วผมเราได้อูฐแล้ว กด R เพื่อขี่นี่ไง ถอยหลังได้นี่ไง เดินหน้าได้ อืมโอ้จิเทนโยเอ้ยลูกหนู แล้วลงลงไง อ๋อ กด R อีกทีนึง เก็บ อืม แล้วเรา mark ยังตรงเนี้ย ยังไม่ได้ mark เลยผมเดี๋ยวเราทำ mark ก่อน เอ้ยว่าเราอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งไหม ก็ได้นะ เอาจริงๆเราอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก็ได้นะ เราจะกลับบ้าน กลับบ้านก็ได้นะ แต่เราขอ mark ไว้ก่อน โอเคเรา mark ไว้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ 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 เราต้องวิ่ง เอียงไปข้างหลัง เอียงไปข้างหลังคือทางนี้ปะ ทางขวาใช่แล้วบ้านเราอยู่ทางไหนนะ ตรงนี้ปะ ต้องวิ่งผ่านโอเอซิสตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มา โอเค ได้ ทางนี้ใช่ไหมไป ตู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 เอ้ย เราสามารถวิ่งขี่อูฐแล้วไล่ฆ่าได้เลยเนี่ย <laughs> ไปผมวิ่งไปวิ่งไปยาวๆ บอกเลยงานนี้ยาวๆ เรากลับบ้านดีกว่าเพราะว่าของเราเยอะแล้วเอาของไปไว้บ้านเราดีกว่า เออเออ อูฐมีเหนื่อยไหมเนี่ย มีเหนื่อยนะเอาจริง แต่ก็นานนะผมกว่าจะเหนื่อยนานอยู่นานอยู่ เหมือนกำลังวิ่งขึ้นเขาสักอย่างหนึ่งครับผมตอนนี้ ไม่รู้จุดหมายเลย แต่มันบอกมาทางนี้ได้อะ เราก็ไม่รู้นะผมว่าจุดหมายข้างในเป็นอะไร เราก็วิ่งไปเรื่อยๆผม เอาจริงนะที่ตรงเมื่อกี้ก็บอกจะสร้างบ้านนะเอาจริงๆ เออ หรือเราจะสร้างบ้านตรงนั้นดี โอ้ไม่มีอะไรเลย หรือจะสร้างบ้านตรงนี้ดีทุกคน ผมว่าก็เหมาะอยู่นะ เอาจริงๆ เอาจริงๆ เหมาะเหมาะเหมาะเลยอะแบบเหมาะเลยอะโอเคตัดสินใจละ กลับไปสร้างบ้านนะผม <laughs> วิ่งมาเพื่อ กลับไปสร้างบ้านนะผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะครับผม <laughs> เรากลับมาที่เดิมของเราแล้วนะครับผมตรงนี้ โอเคเราครับ เอ่อแคมป์ไฟกันก่อนนะครับผมตรงนี้แล้วกันเนาะ หรือครับข้างในดี ตรงนี้แล้วกันนะผมครับแคมป์ไฟตรงนี้ละกัน แคมป์ไฟนี่ เอ้ยอันนี้คืออะไร เฮ้ยมีกระเป๋าอูฐด้วย แต่เราต้องใช้ผืนผ้า ซึ่งผืนผ้าเรายังทำไม่ได้ อ้าวนี่ไงเราทำได้แล้ว ต้องมี ต้องมีโต๊ะคราฟเหรอ มันมันไม่สามารถคราฟได้อะ เรามีเศษกัญชาเยอะแยะเลยนะนี่ไง ดอกตูม อ่าหรือหรือเราต้องตัดต้นมันวะอ้าวชิบหายแล้วผมเก็บดอกตูมมาทำไมเนี่ย ให้ตายเถอะ อุ้ยตกใจ น้องแดง น้องแดงคิดถึงพี่เลยกะ ตรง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 นี้โอเค แล้วเราก็เนื้อมาใส่ผมแล้วเราก็ต้องย่างเนื้อด้วยนะ อืม work ปะเนี่ยสร้างบ้านแถวนี้อาจจะ work ก็ได้ เออแมลง อุ๊ยเออนี่ โอเคตัดเสร็จแล้วนะเราเก็บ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  เราก็ไปสร้าง shelter ของเราเนอะครับนี่ดอกธนูเรานี่หว่าที่เรามาจุกหลบโอ้ยเกินแล้วดอกธนูเรา เก็บก่อน ของมันต้องมี นี่ได้แล้วเราสร้างเลย อย่ารีรออย่ารอช้า แล้วเราก็ นี่ย่างเนื้อด้วย อืม เจ้าแดง เจ้าแดงมายืนตรงนี้เนี่ยหิวข้าวปะ ไม่เห็นหิวอะไรเลย ดียังนะ กินข้าวไม่กินปลาอะไรเลย <laughs> ตัวนั้นอูฐสองตัวกำลังทำอะไรกันไม่รู้ผม อ๋อ ปล่อยเขาไปโอเคเราคราฟเสร็จแล้วผม shelter ของเรา ปึ๊บโอเควางไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บโอเค อ้าวนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมซึ่งเราก็ได้น้องแดงมาแล้วนะครับผมเออแล้วก็ได้มาเจอสถานที่ใหม่คือตรงนี้นะครับผมเราเปิดสถานที่ไปอย่างเยอะเลยวันนี้ เออแล้ววันนี้เราจะขอพักผ่อนกันที่นี่นะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะดีนะครับผมเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ